สวัสดีครับ ผมหมอแกนโพเพทัสนะครับ อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า คนทุกคนเนี่ยมีเวลาที่มีค่า แต่คุณผู้ชมเคยให้เวลาของตัวเองไหมครับว่า เวลาอะไรที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ เวลาที่เท่าไหร่ ตั้งแต่เช้าจดกลางคืนจนถึงเข้านอน แต่ละคนยังไม่รู้นะครับว่า ถ้ารู้เวลาที่มีค่านี้ เราจะทำให้มันเกิดพลังงานสูงสุด คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเวลาของผมคือ 11โมง11 นาที แล้วตอนเวลานั้นแหละ ผมใช้ลมหายใจโพเพทัส เข้าไปกระตุ้น แล้วตั้งจิตอธิษฐานหนึ่งก็คือใช้เวลา 5 นาทีในการกระตุ้น แล้วก็กระตุ้นในเวลา 11โมง11 นาที หลังจากนั้นผมก็ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็ตั้งตัวไมโครชิปที่อยู่หลังท้ายกะโหลกก็คือตัวที่ควบคุมชะตาชีวิตเรา แล้วผมก็อธิษฐานในสิ่งที่ผมอยากจะได้ที่สุด แล้วสิ่งนั้นก็เกิดขึ้น คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลส่วนตัวของผม แต่ผมประสบความสำเร็จทุกอย่าง เพราะผมมีเวลาจุติเกิด คือการเกิดใหม่ในร่างเดิม ถ้าเรารู้เวลานี้แล้ว เราจะทำทุกอย่างสำเร็จ คุณผู้ชมอยากจะรู้เวลาของตัวเองไหมครับ ถ้าไม่ลำบากเรื่องการเงิน มีค่าครูนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ที่ Line @popatas 2021 พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ POPATAS 2021 แต่ถ้าลำบากอยู่ เอาเงินไปใช้เงินคุณผู้ชมยังมีค่าอยู่ หรือไปแลกเปลี่ยนเงินตราฝั่งเงินต่างประเทศในช่องของผม ช่องหมอแกนโพเพทัสใน YouTube มีสอนครับ เอาเงินไปเพิ่มเงิน ฉะนั้นวันนี้ความลับบอกมาแล้วนะครับ เวลาจุติเกิดคือการเกิดใหม่ในร่างเดิม เลือกเวลามาหนึ่งเวลา ซึ่งผมจะเป็นคนบอกเอง แล้วชีวิตคุณผู้ชมจะเปลี่ยนในวันรุ่งขึ้นครับ